เคแล้ว
เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะเช็คชื่อแต่ว่าตามกติกาที่เราตกลงเอาไว้ว่าห้ามขานชื่อว่ามาครับมาค่ะใช่ไหมครับให้ให้พูดอย่างอื่นนะครับวันนี้เดี๋ยวจะให้ขานชื่อในการที่นะครับให้นักเรียนบอกเพลงที่ตัวเองชอบมาดีไหมเขาบอกว่าการเลือกฟังเพลงเนี่ยมันจะบ่งบอกนิสัยของเราและมันจะบ่งบอกความเป็นความเป็นตัวตนของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับพอครูเช็คชื่อก็ให้นักเรียนบอกเพลงที่ตัวเองชอบมานะครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับพร้อมยังครับนักเรียนยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับจักริดครับ
ครับ
ติดอยู่ในนิทานครับ
โอ้ยเรื่องอะไรเอ่ยนะครับพงศักดิ์
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยครับ
โอ้ชื่อเพลงเหรอชื่อเพลงอะไรอ่ะเพลงของใครยังไม่มีเวลาหาเมียน้อย
ครับ ของยอดรักสลักใจครับ
ไอ้ยะนี่เลยนะที่เขาบอกว่าเพลงบ่งบอกตัวตนได้จริงๆนะครับโอเคภูมิวุฒิพงษ์หวังปาน
My Universe ครับ
โอ้โหนะครับก็มาแบบแนวอินเตอร์นะครับมา Universe อะไรจักรวาลของฉันเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้หนูอย่าลืมเก็บแต้มนะครับใครได้แต้มเยอะสุดครูจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับแล้วก็การที่หนูเก็บแต้มเนี่ยหนูก็พยายามอย่าให้ไทม์นะครับได้แต้มมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะไม่งั้นพวกเราจะได้ฟังเพลงอะไรท้ายคาบครับ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยครับ
เออนะครับถ้าใครอยากจะฟังเพลงนี้ก็ให้ทำตอบได้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไรครับครับก็คือในเรื่องของความเร่งนั่นเองนะครับนักเรียนวันนี้นะครับความเร่งคืออะไรนักเรียนความเร่งในความคิดของเรานะครับถ้าเราพูดถึงความเร่งเราจะนึกถึงอะไรเราจะนึกถึงอะไรครับ
มอเตอร์ไซค์เฮ้ย
ความเร็ว
เออนึกถึงความเร็วนึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงอะไรอีกเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราพูดถึงความเร่งนะครับเราก็คือนึกถึงว่าเราบิดรถนะหรือถ้าขับรถยนต์ก็คือการเหยียบคันเร่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าการที่เราบิดรถคือเราทำให้อะไรครับความเร็วเป็นยังไงครับ
เพิ่มขึ้น
เออความเร็วเพิ่มขึ้นหรือการที่เราเหยียบคันเร่งของรถยนต์ก็ทำให้ความเร็วเป็นไงครับ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร่งจึงหมายถึงความเร็วที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองถูกไหมครับความเร่งก็คือความเร็วนะครับก็คือความเร็วนะแต่เป็นความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลานะครับหมายความว่าในหนึ่งช่วงเวลานั้นมีความเร็วเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะซึ่งถ้าพูดถึงความเร็วที่เปลี่ยนไปก็ต้องมีความเร็วตอนแรกกับความเร็วตอนหลังถูกไหมครับนักเรียนมีความเร็วตอนแรกกับความเร็วตอนหลังนะครับซึ่งนะครับความเร็วตอนแรกเราจะเรียกเขาว่าความเร็วต้นนะและความเร็วตอนหลังก็คือความเร็วปลายนะโอเคไหมครับจากความหมายของความเร่งตรงนี้นะครับนักเรียนทำให้เราสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่าความเร่งเท่ากับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนด้วยเวลาที่ใช้ซึ่งเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าถ้าพูดถึงความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะครับก็จะมีความเร็วตอนแรกที่เรียกว่าความเร็วต้นและความเร็วตอนหลังที่เรียกว่าความเร็วปลายนะครับความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปจึงเอาความเร็วปลายลบกับความเร็วต้นนั่นเองนะครับโอเคไหมนะนี่คือสมการเรื่องของความเร่งนะครับซึ่งนักเรียนสามารถเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าความเร่งเนี่ยเราจะแทนด้วยตัว a ครับความเร่งแทนด้วย a ครับ a เท่ากับ v สองลบ v หนึ่ง v คือความเร็วความเร็วปลายก็คือความเร็วที่เกิดขึ้นทีหลังเราก็เลยให้เขาเป็น v สองนะครับแล้วก็ความเร็วต้นคือความเร็วที่เกิดก่อนก็เลยให้เป็น v หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วปลายลบความเร็วต้นก็เลยเป็น v สองลบ v หนึ่งนั่นเองนะครับหารด้วยเวลาที่ใช้เวลาก็คือ time ถูกไหมครับก็เลยใช้ตัว t เป็นสัญลักษณ์นะครับก็ได้เป็นสมการที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า a เท่ากับ v สองลบ v หนึ่งส่วนด้วย t นั่นเองนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับได้ทดลองคำนวณโจทย์หรือว่าสถานการณ์เกี่ยวกับความเร่งนะครับ
โอเค
โอเคนะครับเรามาเริ่มดูในข้อที่ยี่สิบสองนะครับข้อนี้เริ่มต้นด้วยนะครับแนวข้อสอบโอเน็ตนะครับอ่ะข้อที่สองโจทย์บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งรถเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งนะนักเรียนเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนแรกนี่จอดอยู่หยุดอยู่ถ้าตอนที่เขาหยุดอยู่เนี่ยความเร็วมีหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเร็วความเร็วตอนแรกหรือความเร็วต้นหรือ วี หนึ่งจะต้องมีค่าเป็น
ศูนย์
ศูนย์
เก่งมากครับมีค่าเป็นศูนย์ครับเคลื่อนที่เป็นยังไงเคลื่อนที่ไปบนเส้นตรงนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสิบวินาทีคำว่าสิบวินาทีนี้โจทย์กำลังบอกอะไรเราบอกเวลาหรือว่าถูกไหมครับเก่งมากนะครับมีความเร็วเป็นยี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีจากหยุดนิ่งทำให้มีความเร็วเป็นยี่สิบห้าเมตรต่อวินาทียี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีนี้จึงเป็นความเร็วช่วงที่เท่าไหร่ช่วงที่สองหรือความเร็วปลายถูกไหมครับก็คือ
เวลา
v เท่ากับยี่สิบห้านะครับ v สองเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองนะครับถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอรถคันนี้จะมีความเร่งเท่าไหร่โจทย์หาอะไรครับตัว a นั่นเองนะครับความเร่ง
เครื่องบินมา
นะครับอ่าโอเคเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า a เท่ากับ v สองลบอ่าขอไปครับ v สองนะตรงนี้ลบ v หนึ่งส่วนด้วยเวลาอ่าต่อไปเรามาแทนค่านะครับนักเรียนเรามาแทนค่า
ครับ
v สองแทนค่าเป็นอะไร
ยี่สิบห้า
เก่งมากครับยี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีลบด้วย วี หนึ่ง วี หนึ่งเป็นเท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์หารด้วยหารด้วยอะไรครับหารด้วยเวลาซึ่งเวลาโจทย์ก็บอกมาว่าเท่าไหร่ครับสิบวินาทียี่สิบห้าลบศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหารสิบได้
สองจุดห้า
เก่งมากครับ สองจุดห้า นั่นเองนะครับซึ่งเราอย่าลืมเขียนหน่วยให้ด้วยนะครับความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างโจทย์ในเรื่องของการคำนวณหาความเร่งนะครับโอเคนะเข้าใจไหมครับ
ครับ
อ่าเข้าใจนักเรียนเข้าใจกดเก้าเก้าให้คุณหน่อยครับเข้าใจใครเข้าใจกดเก้าเก้าสาธุสาธุมา เอามาเลยเก้าเก้าสาธุ นะครับโอเคนักเรียนครับนี่คือในส่วนของความเร่งนะครับนักเรียนพอจะเข้าใจหรือเปล่าพอจะเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะ
ฟังเพลงเลย
ฟังเพลงเลยนะครับแต่ก่อนที่จะฟังเพลงนะครับครูขอฝากการบ้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักเรียนหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่ยี่สิบหกครับการบ้านนะครับการบ้านฝึกทำนะครับฝึกทำนะครับทำได้แน่นอนไม่ได้ยากเกินความสามารถก่อนที่จะไปฟังเพลงนะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงนะครับก็สรุปให้ครูฟังนิดนึงขอตัวแทนหนึ่งคนว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเราได้ความรู้อะไรบ้าง
ยี่สิบหก ขอส่งวุฒิพงศ์เข้าประกวดครับ
ส่งฟลุกเข้าประกวดนะครับตอนนี้ฟลุกคะแนนนำอยู่นะครับเราอาจจะได้ฟังเพลงเลยนะ My Universe นะครับจักรวาลของเรานะครับจักรวาลของเราอ่ะฟลุกครับวันนี้ได้อะไรบ้างฟลุกฟลุกบอกว่าจะได้ฟังเพลงครับ
ความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลาครับใช้สูตร
อ่าก็คือเรารู้ว่าความเร่งคืออะไรนะครับแล้วก็ได้อะไรอีก
ใช้สูตรความเร่งเท่ากับความเร็วที่เปลี่ยนไปส่วนด้วยเวลาที่ใช้
อ่า เรารู้สูตรในการคำนวณครับอะไรอีกครับฟลุก
แล้วก็วิธีการเปลี่ยนหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีครับ
อ่าวิธีการเปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีทำได้โดยการคูณด้วยอะไรครับ
ห้าส่วนสิบแปดครับ
อ่าโอเคเก่งมากครับอ่าหมดหรือยัง
ข้อควรทราบครับ
อ๋อข้อควรทราบสามข้อนะครับว่าความเร่งเป็นบวกนะครับกรณีไหนความเร่งเป็นลบนะครับกรณีไหนและความเร่งเป็นศูนย์เนี่ยเกิดขึ้นกรณีไหนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงตามสัญญานะครับนั่นก็คือเพลงขอเวลา
เราจะทำตามสัญญา
ใช่ครับ